โอ้กบ นี่ตัวใหญ่เลยตัวนี้
พ่อใหญ่นี่แม่คือบ่ทายน้ำผักขี้เหล็กเกียเนี่ย
พี่น้องมาเบิง นี่แหละครับหาเบิงยากนะครับนี่เด้อนี่
อืม
สาวหลอก นี่ อันนี้แบบบ่ต้องสาวใส่กระเข่งใส่หยังเนี่ยนี่คือกวักก็เลยครับ
แท้ อืม
สูตรนี่คือกวักเลยครับ เอาอันนี้เอาอากมากวักเลยเนาะ
แม่น
กวักเลยนี่คือดักแด้
อืม
นี่ดักแด้นี่กินได้พร้อมตัวนี้
อืม
อืม นี่ดักแด้นะเพื่อจะกินกับจีนเนี่ย กิโลจากบาทเขาซื้อกัน
ร้อยยี่สิบ
ดักแด้นะ
แม่น
กิโลหน่อยยี่สิบมันได้พี่น้องเนี่ย อืม
ตัวไหม
อืม อืม
คนไทยเขาเอิ้น
ดักแด้ อืม
คนไทยเอิ้นตัวไหม
อืม นี่กิน
เออ
อืม นี่ ผักหลอก
อืม
เนี่ย คุณ นี่
อืม
ดักแด้เป็นตัวดักแด้กักแล้วก็ใส่หนีตักใส่หนีครับกิโลละร้อยยี่สิบดักแด้ครับ ส่งทางไกลอะไรบ่
บ่ คนไปส่งให้ดอก
เขา ก็พ่อได้ส่งเนาะกินอยู่นี่ นี่
เขาอยากได้ก็มาซื้อเอา
อืมไปไหนก็ซื้อเอาในระแวกใกล้ๆกันนี่
อืม
กิโลละหนึ่งร้อยยี่สิบบาท อยู่หลังบ้านในครัวหลังบ้านนะครับนี่ ข้างหลังเป็นสวนยางนี่ เนี่ย ผักม่วงกำลังออกดอก สาวหลอกสาวหลอกนี่ติ เอา วักเบิ้ง
อืมบ่ดังโซ่เพียงเลย
แนวไทยเนาะ
เออ
นี่ก็เลี้ยงกบขายเลยบ่นี่ ขายเหมือนนี่เลยบ่
ได้หมดเลยครับ
หัวหน่ะกบอ่ะ
ตอนนี้หมดแล้ว
บ่เอาไปเลี้ยงเอาหัวกับตัวนี้
เปียกพ่อเพียง
เออ
ยากคนนะ
เอาขึ้นมาออมไม่เสียบ่นี่
บ่
<laughs> พอกินเลยเตะโอ้ ป้าดบักมี่ไหม บักมี่มาดกแท้
ไปเห็นว่าได้เงินเฮ็ดไป
นี่ บักมี่โอ้ ปิดหน่วยออกแน่มันมันจะเป็นหน่วยน้อยมันลกได้ ต้นน้อยๆเลยงากว้างเลยดิพวกนั้นหำบักมี่ก็หลาย
มีก็หลาย
โอ้หำบักมี่ ว้า
กบก็มี
กบก็มี ดักแด้ก็มีที่นี่
ปลากล้วยก็มี
หลังบ้านก็เป็นสวนยาง กี่ตักเทียบบ่ ลมเย็นลมแห้งมาสองมือสามมือแล้วพี่น้อง ใส่เจ้าเคี้ยออกก่อนนี่ นี่เคี้ยตัวใดที่มันหมดหมดหมดใหญ่แล้ว
แม่น
หมดเส้นแล้วก็เคี้ยออกมาค่อยๆตักออก
อืมแต่มันสาวบ่ได้
อ่า ค่อยๆมันจะค่อยๆเอาออกมา นี่ เห็นบ่นี่เห็นบ่
ว้ามันเราซื้อไปสาวพู้นแหล้ว
ปวดนะ
อยู่ชลบุรีพู้นแหล้ว
เออ ปวดนะ ตักออก
อืม
อันน่ะ เปิด
มันบ่ตักมันก็สาวบ่ได้อืม
อืม โอ้ ตรงงามขนาดเลยตั้งแต่
อืม ผู้ใดสิทักมาก
โอ้มันคือตรงผักแดดดักแด้ไหม
เออ
งามขนาดเลยโอ้
ม่อนเกษตรเด้นี่
บ่
แม่น
ว่าน่ะ
ม่อนลายม่อนเกษตร
โอ้ว่าน่ะ
นี่ตักแล้วก็จะเอาฟักหลอกใส่ไหม
อ่ามันมันได้เหมือนมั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 นบ่หล่มไหมมันมันมีตัวหล่มมึงไปหันบ่
ตัว ได้หมด บ่
บ่จมมันบ่
บ่รู้มันก็ขึ้นขี้
อ๋อ นี่
คันบ่ตักออกมันก็เสียนไหมบ่งาม
อืมต้องคอยตักออกไปนำ
แม่นจังซั่นมันสิได้ดักแด้ติ
อืม นี่แหละครับพี่น้องเบิ่งเอาเด้อ
อืม
นี่ ตกเฮ็ดแบบนี้กันมาตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นย่าแล้วแม่นบ่
อืมยาแล้ว
รุ่นเขาเนี่ยเป็นสืบทอดกันมาเขาเรียกว่าประเพณี
บัดนี้มันมีไอ้
วัฒนธรรม
นั่นแหม่นาย
ฮะ
พระราชินีแหม่แล้วมาส่งเสริมแหม่บ้านเฮาแหม่
แม่นบ่
แม่นเลี้ยงม่อนแหม่อยู่หนองแคนแม่น
อืม อยู่หนองแคนโรงเรียนม่อนอยู่หนองแคน เฮ็ดเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มแม่บ้าน
เป็นกลุ่มแม่บ้าน
ทั้งหมู่บ้านเลยแม่นบ่
แม่น
นี่ พี่น้องเอ้ยนี่ชาวบ้านก็อยู่กันก็เฮ็ดจังซี่ละ
อืม
นี่ อยู่ใต้ห่มไม้ห่มม่วงบ่ต้องไปดิ้นรนอยู่ในเมืองกอกเมืองกรุง อยู่แบบพอเพียงอยู่แบบพอดี นี่หลังบ้านก็มีป่ากล้วย ป่าบักม่วง อ่า พี่น้องนี่ก็คืออันนี้สาวแล้วแล้วนะครับ อันนี้ เป็นดักแด้แล้วครับ พี่น้อง อีกเจ้าหนึ่งในหมู่บ้านนะครับ นี่ครับโอ้โห อันนี้คือบ่ได้ใส่ใส่กวกไหมคืออีกหลังนั่นนะครับ อีกหลังหนึ่งสีสีสาวลงแบบนี้มากวกที่หลังนะครับ อันนี้สีสาวลงใส่มือสาวนะบ่ได้ใส่บ่ได้ใส่อักกวกแบบนี้นะครับ นี่
เขาไหม
นี่นะครับ นี่
เออไหมเนี่ย
นี่ไม้แดงบ่
แม่น
อันนี้เสียดว่าเคลื่อนนี่แตกต่างกันนะครับ แต่ว่า ดักแด้นี่เป็นตัวคือกันอยู่ <laughs> โอ้ยงามครับ ที่ได้กินพ่นดักแด้กับบัดนี้แหละที่นี่โอ้ยพี่น้อง นี่เป็นหมู่บ้านไหมครับหมู่บ้านเศรษฐกิจครับก็ต้องออกไปเฮ็ดงานเมืองกรุงเมืองนอกเมืองหน้ากับมีเงินใส่ กันนะครับ นี่ อยู่บ้านอยู่ซองนะครับนี่ สาวจอกจอกจอกนี่แหละ นี่บ่ครับเบิ่งเอาโลดนี่ก็คือสาวไหมนะครับ อืม นี่ นี่เป็นสาวลงนี่ครับนี่ มันบ่ต้องเด็ดขี้ออกอยู่บ่งเจ้านึงนี่คือเด็ดขี้ออกพร้อมไปนำกวักไปนำนะครับ เจ้านี่คืออีกสาวหนึ่งแบบนึงนะครับพี่น้องครับ
อันนี้ขั้น